นี่เราก็มาถึงจ้วดคาเฟ่แล้วนะครับ บรรยากาศรถเพียบเลยนะครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant นะครับวันนี้ ผมจะพามาชมบรรยากาศต้นไม้สวยๆนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับชื่อว่าจ้วดคาเฟ่นะครับ วันนี้ไม่ใช่แค่ชมดอกไม้อย่างเดียวมาสัมภาษณ์ อาชีพหนึ่งนั่นก็คืออาชีพ ช่างภาพนะครับถ่ายตามสวนต่างๆนะครับเป็นอาชีพเสริมของ น้อง F นะครับอันนี้จะมาพบกับน้อง F แล้วก็จะขอสอบถามเรื่องราวต่างๆของน้อง F ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยนะครับผม
ครับ ชื่อเอฟครับ ก็เป็นตากล้องที่แบบมาถ่ายรูปอยู่สวนมารับจ็อบครับผม
น้องเอฟทำอยู่นี่ตลอดเลยไหมครับ
ตลอดครับก็บางทีก็จะมีลูกค้า นัดมาบ้างก็มาถ่ายนอกรอบให้เขาครับบางทีวันไหนมีเรียนก็ คลาสไหนที่ว่างผมก็จะมาครับนัดลูกค้ามา
อ๋อน้องเอฟกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้อยู่ราชมงคลครับอยู
ที่ไหนครับ ราชมงคล่ขอนแก่นนะครับ
ครับ สาขาสารสนเทศครับก็ปี3แล้ว
น้องเอฟถ่ายรูปช่วงไหนถึงช่วงไหนครับ
อ๋อช่วงไหนถึงช่วงไหนใช่ไหมครับถ้าวันไหนว่างผมก็จะมาตั้งแต่9 โมงจนถึง ไอ้4 โมงเย็นเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าหลังจาก4 โมงเย็นก็แสงมันจะตกมันจะไม่มีแสงแล้ว
อ๋อแล้วช่วงไหนที่ถ่ายรูปแล้วสวยๆครับ
จะเป็นช่วงที่บ่าย 3 ครึ่งไปหา4 โมงเย็นครับจะเป็นแบบแสงสวยแล้วก็จะเป็นช่วง9
อ๋อ
โมงไปถึง9 โมงครึ่งครับประมาณนี้
อ๋อ9 โมงถึง9 โมงครึ่งนะครับ อาชีพเนี้ย มันเขาทำรายได้อะไรยังไงบ้างครับน้องเอฟครับ
อ๋อการทำรายได้มันก็จะมีการแบ่งเป็น rate ครับอย่างผมมาตรงนี้ใช่ไหมผมก็รับ เป็น30 นาที30 นาที300ครับแต่ถ้ามาเป็นครอบครัวอย่างนี้ก็คนต่อไปผมคิด199ครับแต่ถ้าแบบเขามาเป็นครอบครัวอย่างที่พี่มาใช่ไหมผมก็จะ
ครับ
แบบเพิ่มนาทีให้แล้วก็ลดให้ประมาณนี้
การถ่ายภาพเนี่ย นะครับ ต้องมีพื้นฐานด้านไหนบ้างครับน้องเอฟครับ
อ๋อการถ่ายภาพของผมนะครับแต่ก่อนเลยผมเริ่มมาผมเริ่มเป็นคนถือไฟให้เขา <chuckles> การถือไฟของผมก็เฮ้ยไปถามว่าเฮ้ยพี่ตากล้องครับได้เงินเท่าไรกันเฮ้ยทำไมเขาได้เยอะจังวะผมก็เลยเริ่มศึกษาครับตอนแรกก็จะมีเรื่องแสง แสงก็คือแสงมันจะมี2อย่างก็คือ Speed Shutter กับ ISO ครับ ISO ก็คือมันจะเป็นการคุมแสงอีกระยะหนึ่ง แล้วก็ Speed Shutter ก็เหมือนกับว่า ถ้าเลขสูง ภาพมันก็จะมืดหรือว่าถ้าเลขต่ำภาพมันก็จะสว่างครับมันก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าแสง ขณะที่คุณใช้ตอนนั้นน่ะมัน สว่างมากหรือน้อยแค่นั้นครับมันก็อยู่
ก็ต้องมีทักษะพอสมควรนะครับ อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยใช่ไหมครับ
<chuckles> ครับ ก็มีบ้าง
แล้วที่จ้วดคาเฟ่เนี่ยนะครับ มุมไหนที่น้องเอฟคิดว่าถ่ายรูปแล้วสวยที่สุดครับ
ผมยกให้เป็นมุมคาเฟข้างบนที่พาไปถ่ายรอบแรกเลยครับ
อ๋อที่เป็นลานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับตรงนั้นแสงมันจะสวยแล้วก็ดอกสีขาวตรงนี้สวย
เป็นลานตรง อ๋อ อ๋อแล้วถ้าเกิดใครอยากมาทำอาชีพเสริมแบบน้องเอฟเนี่ยต้องทำยังไงครับ ถึงจะได้มาที่สวนดอกไม้สวยๆแบบนี้
อันนี้เป็นรอบ2ผมไม่ได้มาประจำอยู่นี่ครับอันนี้ผมจะเป็นแบบรับนอกรอบมาดีกว่าเอาไปพูดถึงรอบแรกว่าผมมาได้ยังไง
อ๋อครับ
ก็เสนอเขาว่าเฮ้ยพี่ครับถ้าฟาร์มพี่มีตากล้องนะ ลูกค้าก็จะเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งก็จะเป็นแบบบางคนเขามาเขาก็อยากได้รูปสวยๆแล้วมันก็เป็นราคาที่จับต้องได้300
ใช่
299ประมาณเนี้ยครับ
ถ้าเกิด คนไหนมาเที่ยวแล้วมีภาพสวยๆลงเฟซอัพเฟซอย่างเงี้ยเนาะ
อาคนอื่นก็อิจฉา <chuckles> ครับ
ก็เป็นแรงดึงดูดหนึ่งที่จะทำให้คนมาเยี่ยมชมมาเที่ยวชมสวนดอกไม้ได้ใช่ไหมครับ
อาใช่ครับ เหมือนเป็นหน้าตาครับ
เป็นหน้าตาด้วยนะครับ
อาจะสวยแค่ไหนบางคนถ่ายรูปมามันไม่สวยเขาก็เฮ้ยคนเยอะจังอะไรประมาณนี้ใช่ผมก็จะพยายามหลบไม่ให้ถ่ายติดคน
อ๋อ
<chuckles>
นี่คือที่มาที่ไปนะครับของน้องเอฟที่ได้มาที่สวนนะครับ
ครับ
หากใครสนใจจะมาที่สวนนี้ได้ยังไงครับ
อ๋อมาที่สวนนี้ใช่ไหมครับอ๋อก็สวนตรงนี้จะตั้งอยู่ที่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับติดพุทธมณฑลอีสานพุทธมณฑลอีสานอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็
ครับผม
ถ้าเข้ามานี่ก็ สวนเปิด9 โมงครับก็เข้ามาได้เลยค่าเข้า50 บาท
อ๋อสวนเปิด9โมงนะครับไปจนถึง
ใช่ครับ น่าจะ6 โมงเย็นครับ
6 โมงเย็นแล้วก็ค่าเข้าชมก็คือคนละ
ครับ ห้า 50 บาท
50 บาทนะครับ
ครับผมแล้วก็จะมีสวนลานน้ำอีกข้างๆสวนลานน้ำนี่จะเป็นให้เราแบบไปนั่งกินข้าวนั่งพักผ่อน
อ๋อมีอาหารด้วยแต่อยู่ฝั่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นั่นก็คือจ้วดคาเฟ่ฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นจ้วดคาเฟ่ฟาร์มตรงนั้นจะเป็นจ้วดคาเฟ่ครับ
มี2ที่จ้วดคาเฟ่ฟาร์มกับจ้วดคาเฟ่นะครับ
ครับ ครับ
ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาชมได้นะครับน้องเอฟ อยากฝากอะไรเกี่ยวกับ การเป็นตากล้องนะครับ
อ๋อก็อยากจะขอฝากนะครับสำหรับคนที่แบบอาจจะเพิ่งเริ่มหัดหรือว่าคนอาจจะแบบเป็นแล้วในระดับหนึ่งส่วนผมก็ไม่ถือว่าเป็นมืออาชีพเท่าไรแต่มันจะเป็นอาชีพเสริมของผมเสียมากกว่าก็ สำหรับคนที่เพิ่งหัดนะครับก็เรียนรู้ให้เยอะๆนะครับเพราะว่า เวลาเราไปเจอสถานการณ์งานจริงอย่างเงี้ยเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้มันก็เป็นผลเสียกับเรา
โอเคครับขอบคุณครับแล้วจะติดต่อ
ครับ
ตากล้องเอฟเนี่ยน้องเอฟเนี่ยนะครับ
อ๋อ ได้ครับ
จะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ช่องทางเพจครับก็ชื่อเพจว่าช่างภาพขอนแก่น The F Photography ครับก็ทำ channel ยูทูบด้วย ก็ขอฝากหน่อยนะครับ channel ยูทูบผมมีชื่อว่าชาญชลา Channel ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องเอฟมากนะครับที่มาเผยถึงที่มาที่ไปรวมทั้งรายได้เกี่ยวกับอาชีพเสริมก็คืออาชีพ
ขอบคุณครับ ตากล้อง
ตากล้องนะครับขอบคุณมากครับยังไงก็ใช้บริการน้องเอฟได้นะครับ
ครับ <chuckles>
วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ขอบคุณมากนะครับน้องเอฟครับครับ
ขอบคุณครับ ครับ